จะบอกว่าคุณอาจจะโดนพรรคภูมิใจไทยต้มแน่นอนมันอาจจะเกิดขึ้นได้ไม่มีใครรู้จริงๆแต่ถ้าเขารักษาสัญญาขึ้นมา นี่คือการพนัน ที่ชิปของเรา นะคะ ก็คือความน่าเชื่อถือของ voter ทั้งหมดที่มอบให้เราเหมือนกัน แต่มันคือการตัดสินใจทางการเมืองค่ะที่เราต้องเลือก วันนี้เราโดนล้อมอเตอร์ motto เนาะก็คือพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค สิ่งที่ไออยากอธิบายก็คือ ไม่มีสสคนไหนนะคะในพรรคที่อยากจะโหวตเลือกคุณอนุทินวันนี้เราก็ยังยืนยันว่าเราไม่อยากแต่ในเมื่อมติพรรคมันออกมาแล้วเราคุยกันแล้วว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศในวันนี้และเราไม่สามารถหาทางออกที่ดีกว่านี้ได้ในวันนี้ มันยังไม่มีทางนั้นนะคะยังไงเมื่อมีมติพรรคออกมาแล้วสสไม่สามารถที่จะทำตามความต้องการของตัวเองได้ถ้าอย่างนั้นคุณก็แค่ลาออก คุณอยากไปเป็นวีรชนที่เรียกร้องต่อสู้หนึ่งคนก็ก็คือเราก็ต้องเนาะออกจากตำแหน่งนี้แต่ถ้าคุณ ได้รับเลือกเนาะให้ให้มานั่งตรงนี้คุณมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบต่อมติพรรคดังนั้นอันนี้คือคำว่าพรรคใหญ่กว่าคนคือคนในพรรคประชาชนใหญ่กว่าพรรคคือ อย่างที่เราบอกค่ะการตัดสินใจครั้งนี้ มันไม่ได้มันไม่ได้เบสออนว่าเราจะได้คะแนนเสียงเพิ่มมากขึ้นแน่ๆทุกคนประจักษ์แก่สายตาแล้วว่าเราเสีย ฐานเสียงไปเป็นจำนวนมาก นะคะแล้ววันนี้ไอคิดว่ามีหลายคนที่ตั้งท่าจะด่าเราเอาเลยค่ะพี่ แต่สิ่งที่เราตัดสินใจนะคะโอกาสที่เราแลกมากับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย เราไม่ได้ตัดสินใจเพื่อคะแนนเสียงของพรรคเราเราไม่ได้ตัดสินใจเพื่อเอาใจ voter เราไม่ได้ตัดสินใจเพื่อเอาใจใครในประเทศด้วยซ้ำ เพราะมันไม่มีใครที่จะ เห็นด้วยกับตัวเลือกนี้นึกออกไหมแต่การตัดสินใจครั้งนี้ค่ะถ้าเรามีโอกาสได้แก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆคนหกสิบล้านคนจะได้ประโยชน์จากการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่า แล้วคุณเอาอะไรไปเชื่อว่าเขาจะแก้ ไม่มีค่ะ มันคือการตัดสินใจทางการเมืองและชิปที่เราเทไปทั้งหมดหน้าตักที่เราแทงไปเพื่อให้ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญคือความไว้วางใจของทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ความไว้วางใจสิบสี่ล้านเสียงที่ เลือกเรามา ถ้าเราแทงถูก ประเทศเราได้ไปต่อข้างหน้าเรามีโอกาสได้แก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ถ้าเราแทงผิด เราก็คือคนที่ถูกหลอกและเราก็ต้องมีต้นทุนที่ต้องจ่ายอีกสี่เดือนข้างหน้าเช่นเดียวกัน มันไม่มีใครรู้ค่ะว่าอีกสี่เดือนข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่เรามีอยู่ในมือแน่ๆคือ เราเขาเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยถ้าเขาไม่ยินดีจะทำตามข้อเสนอเราก็แค่ อภิปรายไม่ไว้วางใจนี่คือสิ่งเดียวที่เรามีค่ะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ